เกิดสภาวะแพนิคก็คือเหมือนกับว่าควบคุมตัวเองไม่ได้ เราทำอะไรเราก็ไม่รู้สึกตัวอะไรเงี้ย โชคดีที่ว่าวันนั้นน่ะสามารถที่จะแบบตั้งสติจอดรถได้ แล้วเดินเข้าไปในห้าง พอเข้าไปในห้างปุ๊บแล้วเหมือนกับว่าเราควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ก็เกิดการอาละวาดทำลายข้าวของอาละวาดโวยวายในห้าง
อืม
อาการมันเหมือนว่าเริ่มแรกจากการที่เรานอนไม่หลับมานานๆ แล้วเราคิดมากวิตกกังวล แล้วพอนานไปนานไปมันเหมือนกับว่าเรามีความรู้สึกหวาดกลัว กลัวทุกสิ่งทุกอย่างกลัวความมืด กลัวนก กลัวหนู กลัวหมดเลยที่ผ่านเข้ามาในชีวิตประจำวัน บอกสาเหตุอะไรไม่ได้ เอางี้ละกันแพนิคเนี่ยมันจะมีความกลัวใช่ไหมกลัวแบบที่สุดเลยอะกลัวจนเรามีความรู้สึกว่าเราอยู่ๆไปแล้วเราอยากตายแล้วกินยาเนี่ยมันกินยากล่อมประสาทชุดแรกไปเนี่ยมันเปลี่ยนไปอีกชุดหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องเลิกชุดแรกพอเลิกชุดแรกปุ๊บเกิดอาการติดยาอพอกินยาบาลานซ์UCoreไปเนี่ยพอเจ็ดวันความกลัวมันค่อยๆหายไปหายไปจากการที่ว่าพอเริ่มมืดปุ๊บเริ่มกลัวความกลัวมันหายไปหายไปหายไปจนมีความรู้สึกว่าความกลัวมันมันไม่มีสวัสดีครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอสัพยาค่ะจังหวัดชัยนาทค่ะวันนี้นะคะจะต้องฟังคลิปนี้เลยนะคะเพราะว่าเป็นอาการของโรคแพนิคค่ะลูกค้าท่านนี้นะคะเป็นอาการของโรคแพนิคนะคะแล้วก็เคยอาละวาดที่ห้างห้างหนึ่งนะคะเพราะว่าควบคุมอาการไม่ได้นะคะใครนะคะที่มีอาการของโรคแพนิคหรือว่าคนที่คุณรักคนรอบตัวคุณนะคะมีอาการของโรคนี้นะคะหยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยค่ะเพราะว่าคลิปนี้นะคะอาจจะเป็นทางออกให้กับคุณก็ได้นะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่คะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่คะตอนนี้
ครับผมเดชาอ่อนนาคนะครับอายุสี่สิบแปดปีครับผม
ค่ะชื่อเล่นชื่อพี่อะไรนะคะ
ชื่อโต๊ดครับ
พี่โต๊ดพี่โต๊ดค่ะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าอาการแพนิคของเรามันเกิดขึ้นมานานหรือยังอะคะ
ครับผม ก็ประมาณปีกว่าครับ
ประมาณปีกว่า
ครับผม
นะคะตอนนั้นอาการมันเป็นยังไงบ้างพี่โต๊ดเล่าให้ฟังหน่อยนะ
เอ่ออาการมันเหมือนว่าเริ่มแรกจากการที่เรานอนไม่หลับนอนไม่หลับมานานๆแล้วเราเอ่อคิดมากวิตกกังวล
ค่ะ
ทำนู่นทำนี่แล้วเกิดวิตกกังวลมากแล้วที่พอมันสะสมสะสมเข้ามาแล้วมันเหมือนกับว่ามันมีอาการนอนไม่หลับ
คิดคิดมากเรื่องงานอย่างเงี้ยเหรอคะพี่โต๊ด
ใช่ทุกเรื่องทุกเรื่องที่ที่เข้ามาในชีวิต
อืม อือหือ
นะครับคือคือมันจะคิดมากกว่าคนปกติแล้วพอนานไปนานไปมันเหมือนกับว่าเรามีความรู้สึกหวาดกลัวกลัวมากๆนะครับกลัวเหมือนกับว่ากลัวลนลานกลัวบอกสาเหตุอะไรไม่ได้กลัวทุกสิ่งทุกอย่างกลัวความมืด
อืม
กลัวนกกลัวหนูกลัวหมดเลยที่ที่เข้ามาในผ่านเข้ามาในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยครับ
อือหือ แล้วตอนนั้นพี่โต๊ดมีการเอ่อแก้ไขยังไงคะสมมุติว่าเราเกิดอาการกลัวแล้วพี่โต๊ดพี่โต๊ดจะทำยังไงตอนนั้น
ก็คือกินยานอนหลับกินกินยาประเภทกล่อมประสาทครับมันก็ทำให้ให้หลับหลับพักได้แต่ว่าอาการนั้นมันก็ไม่ไม่ได้รักษาไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไรมาก
อือหือ มันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของพี่โต๊ดยังไงบ้าง
มันเหมือนกับว่าชีวิตเราที่เราเคยมีความรู้สึกมีความสุขกับชีวิตประจำวันทำงานอะไรต่ออะไรนะ
อือหือ
มันเหมือนเราไม่มีความสุขเลยในแต่ละวัน
อือหือ
ในแต่ละวันเราลุ้นว่า ให้ผ่านไปได้แต่ละวันแต่ละวัน
เพื่อนร่วมงานสังเกตเห็นอาการนี้คะพี่โต๊ด
ก็สังเกตเห็นครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะบอกถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงก็ขอลางาน ก็ลางานก็ค่อนข้างเยอะครับ
เพราะว่าเราไม่อยากให้อาการมันมันรุนแรงขึ้นในที่ทำงานอย่างเงี้ยเหรอคะพี่โต๊ด
ใช่ครับใช่ เพราะว่าเราทำงานเราทำงานไม่ได้ครับ เรา
อือฮึ
ทำงานอยู่ตรงนี้มันต้องแบบติดต่อประชาสัมพันธ์อะไรเงี้ยพอเราเป็นงี้ปุ๊บเราเราดีลอะไรไม่ได้
ค่ะ
หัวสมองเรารับอะไรไม่ได้เลย
ทีนี้พี่โต๊ดทราบได้ยังไงว่าเนี่ยคืออาการของโรคแพนิคก็คือไปหาคุณหมอเหรอคะหรือว่าหาข้อมูล
ตอนนั้นยังไม่รู้ก็คือรักษาแบบงูปลาไปเรื่อยก็คือว่ารักษาตามอาการไปเรื่อย
อือฮึ
ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นโรคแพนิค
ทีนี้เราเราไปทราบได้ยังไงคะว่าเนี่ยแหละคืออาการของโรคแพนิค
ก็คือจากที่เคยเล่าให้ฟังนะครับว่าบางทีไปมีอาการหนักที่กรุงเทพวันนั้นเดินทางไปธุระส่วนตัว
อือฮึ
แล้วเกิดอาการแพนิคขึ้นมาในระหว่างขับรถ
ค่ะ
เหมือนกับว่าเจอสภาวะรถติด เจอสภาวะความร้อนความอะไรต่ออะไรเงี้ยเกิดสภาวะแพนิคก็คือเหมือนกับว่าเหมือนกับเราควบคุมตัวเองไม่ได้
อือฮึ ค่ะ
เราเหมือนเราไปอยู่ในความฝัน เราทำอะไรเราก็ไม่รู้สึกตัวอะไรเงี้ย โชคดีที่ว่าวันนั้นน่ะสามารถที่จะแบบตั้งสติจอดรถได้
อะฮะ
แล้วเดินเข้าไปในห้าง พอเข้าไปในห้างปุ๊บแล้วเหมือนกับว่าเราควบคุมอารมณ์ไม่ได้อารมณ์ที่เราเคยควบคุมมันควบคุมไม่ได้
ค่ะ
ก็เกิดการอาละวาด
ค่ะ
ทำลายข้าวของ อาละวาดโวยวายในห้าง
อืม
ก็มีผู้คนพลุกพล่านพอสมควรแต่ตอนนี้รปภ.ก็ช่วยมาจับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็แจ้งตำรวจให้มาเหมือนว่ามาช่วยกันควบคุมอาการ
ค่ะค่ะ
เสร็จแล้วก็พาผมไปส่งโรงพยาบาล
อือฮึ
นะครับ หมอก็จับผมมัดกับเตียงเลยนะจับผมมัดกับเตียงแล้วก็ให้น้ำเกลือแล้วให้ยารักษา
อือฮึ ค่ะ
อยู่ที่นั่นสามวัน
อืม
แล้วก็ขอตัวกลับมารักษาที่ที่นี่
ค่ะ
นะครับที่บ้านเกิด แล้วก็รักษาที่โรงพยาบาลทั่วไปนะ ยังไม่ถึงโรงพยาบาลจิตเวชนะ โรงพยาบาลทั่วไปประมาณหกเดือน อาการก็ไม่ดีขึ้น
อืม
หมอเขาก็เลยให้ไปโรงพยาบาลจิตเวชนะครับ
สภาพจิตใจพี่โต๊ดตอนนั้นเป็นยังไงบ้างเมื่อเขาบอกว่าต้องส่งไปถึงโรงพยาบาลจิตเวชแล้ว
คือเราไม่มีความสุขอยู่แล้ว เราไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว เราขอว่าขอแค่ให้มันหาย
อืม
เอางี้แล้วกัน แพนิคเนี่ยมันจะมีความกลัวใช่ไหม กลัวแบบที่สุดเลยอะ
ค่ะ
กลัวจนเรามีความรู้สึกว่าเรากลัวนี่คือกลัวตายนะครับ คือกลัวตาย กลัวนู่นกลัวนี่ กลัวจนเรามีความรู้สึกว่าอยู่ๆไปแล้วเราอยากตายแล้ว
อืม
เออ เหมือนกับว่าเราความตายเราก็ไม่กลัวแล้วเพราะมันไม่มีความสุข พอไปที่โรงพยาบาลจิตเวชหมอเขาก็จัดยามาให้ แล้วอาการมันก็เหมือนกับว่ามันพอมันกินยาเนี่ยมันกินยากล่อมประสาทชุดแรกไปนะมันเปลี่ยนไปอีกชุดหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องเลิกชุดแรก
ค่ะ ค่ะ
พอเลิกชุดแรกปุ๊บเกิดอาการติดยา เขาให้หักดิบเลย เกิดอาการลงแดงอ่ะก็คือว่าต้องหยุดกินยากล่อมประสาทชุดแรกมากินชุดใหม่
ค่ะ
โอ้โหกว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้อ่ะกินเวลาเป็นครึ่งเดือนอ่ะทรมานมากเกี่ยวกับอาการติดยา
อือฮึ
และอาการนอนไม่หลับอาการวิตกกังวลอาการกลัวอะไรต่ออะไรเหลืออยู่ครบเลย
ก็คือเอ่อหยุดกินยาชุดแรกแต่ก็ยังมียาชุดใหม่แต่พี่โต๊ดก็บอกว่ามันมันยังรู้สึกต้องหักดิบเหรอคะ
ใช่ ต้องหักยาชุดแรก เพราะว่ามันเป็นยาคนละชุดกัน
อืม
มันก็มันเป็นยากล่อมประสาทคนละชุดกัน เราก็เจอกับปัญหาที่ว่าเราลงแดงขาดยาชุดหนึ่งแล้วเราก็ต้องกินอีกชุดหนึ่ง
อ๋อค่ะ อือฮึๆ ค่ะ
และอาการแพนิคมันก็ยังอยู่
อืม
แล้วช่วงระหว่างระหว่างคาบต่อเนี่ยคาบต่อระหว่างกันตรงเนี้ยมีความคิดที่ว่าทั้งยา ชุดแรกกับยาชุดใหม่เนี่ย มันเป็นยาเสพติดอะกินเหมือนกับว่าร่างกายมันไม่ไหวอะ
อือฮึ
คือ เราไม่สามารถที่จะทำงานได้แล้วอะมีความรู้สึกว่าสงสัยกลัวว่าจะออกจากงาน
อืมคือช่วงนั้นพี่โต๊ดก็ไม่ได้ทำงานเลย
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ก็เลยเข้าไป search ในกูเกิลน่ะเห็นเพื่อนแนะนำมาว่ามันมีตัวยาอะไรบางอย่างที่มัน
อือฮึอือฮึ
ช่วยรักษาอาการทางจิตเวชได้ ค้นไปค้นมาก็เราก็พิมพ์ว่าการรักษา panic โดยวิธีธรรมชาติ จากการตอบคำถามที่ว่าทำไมรู้ได้ไงว่าเป็นโรค panic หมอที่โรงพยาบาลจิตเวชบอก ก็เลย search
ค่ะ
ไปหาวิธีธรรมชาติ เอ๊ะธรรมชาติมันก็จะมีสมุนไพรหลายๆอย่าง
ค่ะ
มันกินยากอะเราก็เลยเอาอันที่มันง่ายที่มันเป็นอ่าสมุนไพรสกัดอะไรเงี้ย ก็ไปเจอกับ
ค่ะ
Balance UCore
เจอ Balance UCore เลยหรือเปล่าหรือว่าเจอตัวอื่นก่อนคะพี่โต๊ด
เจอตัวอื่นก่อน แต่เราก็ไม่ได้สนใจ
ค่ะ
ก็คือดวงอะดวงมันจะมาเจอกับ Balance UCore
อ๋อค่ะ
ก็เลยคลิกเข้าไปดู Balance UCore ปุ๊บพอคลิกเข้าไปในมันไปเจอกลุ่มไลน์กลุ่มไลน์ที่เขาขายขาย
ค่ะ ค่ะ
Balance UCore ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็สมัครเข้าไป
ค่ะ
สมัครเข้าไปใน Balance UCore แล้วก็ไปอ่านรีวิว
ค่ะ
เป็น panic เขานอนไม่หลับเขานู่นนี่นั่นเขากินแล้วเขาหาย
ค่ะ
แต่เราก็ไม่เชื่อเรา
อืมแล้วพี่โต๊ดเชื่อในอาหารเสริมเมื่อก่อนเชื่อเชื่อในอาหารเสริมอยู่แล้วเปล่าคะว่ามันสามารถช่วยในเรื่องนู้นเรื่องนี้ได้
ไม่เชื่อ เชื่อครับ เชื่อในอาหารเสริมก็เลยมาค้นคว้าตรงนี้ไง เพราะว่าเหมือนกับว่าพึ่งยาแผนปัจจุบันนะเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยบางทีมันก็ว่ามันไม่ค่อย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
sense กับเราอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็คืออยากจะฉีกแนวมาในเรื่องของสมุนไพร
อือฮึ ครั้งแรกพี่โต๊ดลองสั่งมาทานกี่กระปุกก่อนคะ
สามกระปุกครับ
แล้วในช่วงแรกทานกี่เม็ดต่อวัน
เอ่อน้องในกลุ่มไลน์ให้กินเช้าเม็ดเย็นเม็ดตอนแรกกินควบคู่กับยาแผนปัจจุบันด้วย
ค่ะ
แล้วกินไปกินมาเอ่อประมาณเจ็ดวันความรู้สึกเหมือนกับว่ามันแตกต่างมันเหมือนกับว่าจากเดิมมาที่เริ่มมืดนะนะพอมืดปุ๊บพอหมดแสงแล้วเราเริ่มเริ่มกลัวแล้วหวาดกลัวแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
บางทีอยู่บนบ้านคนเดียวเนี่ยบางทีต้องอยากจะโทรเรียกให้คนนู้นคนนี้มาอยู่ด้วยเยอะๆอะไรเงี้ยอาการเป็นอย่างนั้นเอ่อพอกินยา
อือฮึๆ
Balance UCore ไปเนี่ยมีความรู้สึกว่าพอเจ็ดวันแล้วความกลัวมันค่อยๆหายไปหายไปอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออจากการที่ว่าพอเริ่มมืดปุ๊บ
ค่ะ
เริ่มกลัว ความกลัวมันหายไปหายไปหายไปจนมีความรู้สึกว่าความกลัวมันมันไม่มีก็พอมันไม่มีปุ๊บก็สามารถที่จะแบบว่าจะไปไหนมาไหนคนเดียวได้จากแต่ก่อนนี้ไม่เคยนะไม่เคยไปไหนมาไหนคนเดียวได้อะไรเงี้ย
อืม
ก็ลองลองไปดูซิลองไปใกล้ๆซิลองขับรถไปใกล้ๆซิอะไรเงี้ยปรากฏว่ามันไปได้
อือฮึ อือฮึ
ไปได้เราก็เลยเออสงสัยว่าเราจะเซ้นยาตัวนี้ เราก็เลยหยุดยาแผนปัจจุบันที่หมอให้มาก็กินแต่
ค่ะ อ๋อหยุดเองเลยเหรอคะพี่โต๊ด
หยุดเองเลยก็คือรั้นหมอเลย
ค่ะ ค่ะ
หมอหมอเนี่ยเขาบอกว่ายังไงก็ต้องกินยาให้หมดแต่เราผมไม่เชื่อแล้วเพราะว่าเราเราเอาตัวเราเป็นเกณฑ์
อืม ค่ะ อะฮะ
เราก็เลยทิ้งยานั้นไปเลย
ค่ะ
กินแต่ Balance UCore
ค่ะ
เชื่อไหมว่าอาการอาการขาดยาอาการนอนไม่หลับอาการอะไรต่ออะไรมันเบาลง
อ๋อ
คือเริ่มแรกเนี่ยก็คือต้องทนอ่ะเจ็ดวันแรกเนี่ยที่กิน UCore เนี่ยก็ต้องค่อยๆทน ทนจากอาการหนักมาปานกลาง มาปานกลางมาค่อยแล้วมาเบา
ค่ะ
แล้วไปมาสรุปว่าเจ็ดวันอาการกลัวอาการอะไรต่ออะไรมันหายมันหายไปเลย
อ่าฮะ
เออผู้ร่วมงานที่เขาทำงานอยู่ด้วยกันเขาก็ความรู้สึกแปลกเฮ้ยไปกินยาอะไรวะอะไรเงี้ย
ค่ะ อือฮึอือฮึ
สมัยก่อนหน้าตาดูไม่ได้นะดูแบบอย่างกับผีดิบเลยแหละเพราะบางทีแต่ละคืนเนี่ยผมไม่ได้นอนนะพอกินแล้วมันรู้สึกดีขึ้นหน้าตาดูดีขึ้นอะไรดูดีขึ้นเพื่อนๆรู้มาเขาก็ถามว่าไปกินยาอะไรวะอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ อ่า
เราก็บอกแนะนำว่าเป็นบาลานซ์ UCore เป็นอะไรต่ออะไรก็แนะนำคนหลายๆคนกินเช้าเย็นภายในเจ็ดวัน
ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นเลย
อืม
ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่เออทุกทุกวันเนี้ยผมเหมือนกับหายไปเลยอะไม่ได้ไปกินยา
โอ้
แล้วก็ กินยาเนี้ยครบสามกระปุกก็เลิกมีความคิดว่ามันจะติดยาหรือเปล่า
ค่ะ
ก็เลยลองดู
ค่ะ
ก็เหมือนกับพอพอหมดยาเม็ดสุดท้ายปุ๊บ
ค่ะ
เราดูซิว่ามันจะอยากยาไหมมีอาการอยากยาไหมก็สรุปว่ามันเลิกได้วันที่หนึ่งก็แล้ววันที่สองก็แล้ววันที่สามก็แล้วคือเลิกได้ปกติไม่มีอาการอยากยาไม่มีอาการติดยาอะไรเลย
ค่ะ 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 และอาการแพนิคกลับมาไหมคะพอพอเราไม่ได้ทานตัวบาลานซ์ UCore
ไม่กลับเหมือนกับว่ามันมันหายไปเลยอะแล้วโรคแพนิคน่ะมันเป็นโรคพิเศษอย่างหนึ่งมันเป็นโรคที่เกิดจากความกลัวความกลัวโดยเฉพาะกลัวตาย
ค่ะ
พอเราชินกับโรคพันนี้ พอชินกับมันจนมีเรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วอะ เราไม่กลัวตายแล้วอะ
อืม
เรากล้ากับมันแล้วอะ
ค่ะ
มันส่งผลให้เราหายแล้วประกอบกับเราได้ได้ยาดีๆอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนว่าสภาพจิตใจมันมันได้มันเกิดวุฒิปัญญาตรงเนี้ย
ค่ะ อืม
แล้วมันได้ยาเข้าไปด้วยเงี้ยมันมันเหมือนกับว่ามันเสริมกัน
ค่ะ อืม
ปัจจุบันนี้ไม่ได้กินยาไม่ได้กินยาอะไรเลยนะ
ค่ะ
ก็มาใช้ชีวิตได้ปกติ
อืม
เรียนรู้ในเรื่องของการออกกำลังกายการทำสมาธิการหายใจอะไรเงี้ย
อืมใช้วิธีนั้นเข้าช่วย
ใช้วิธีนี้แนวเนี้ยกับสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันได้ผล
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ไม่ได้กินยา
การนอนหลับก็คือด
ดีขึ้นี
ค่ะ
ดีขึ้น
โอเคค่ะพี่โต๊ดอย่างนี้ค่ะเผื่อมีคนที่เขามีอาการของโรคแพนิคกำลังทรมานกับโรคนี้อยู่นะและกำลังหาข้อมูลเหมือนพี่โต๊ดในวันนั้นเลยนะคะอยากให้พี่โต๊ดนะคะฝากถึงคนที่มีอาการของโรคแพนิคเผื่อว่าคลิปนี้จะเป็นทางออกให้กับเขาค่ะ
ครับก็ต้องต้องลองนะครับก็คือยาบาลานซ์ UCore เนี่ยเป็นยาที่ดีนะครับลองเจ็ดวันไม่เกินเจ็ดวันครับกินเช้าเย็นเห็นผลแน่นอนครับ
อืม
ผมเจอมาแล้วครับพิสูจน์มาแล้วครับ
นะถ้าใครบอกว่าพี่โต๊ดเป็นหน้าม้าหรือเปล่าบาลานซ์ UCore เขาให้มาพูดหรือเปล่าพี่โต๊ด
โอ้ไม่ไม่จำเป็นครับผมก็ทำงานทางนี้เลยดีกว่านะครับทำงานทางด้านการรักษา
อืม ค่ะ
ไม่จำเป็นที่ผมจะต้องเป็นหน้าม้านะครับ
ค่ะ
ก็พิสูจน์ด้วยตัวเองและได้ผลครับ
ค่ะพี่โต๊ดคะถามอีกคำถามหนึ่งว่าราคา มันแพงมากไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้อย่างเงี้ย
ราคานะครับคือไม่แพงเลยครับเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้นะครับเพราะว่ามันหายอะเจ็ดวันมันหาย
อืม
panic อะ
อืม
คนบางคนเนี่ยที่ผมรู้จักเนี่ยรักษาเกี่ยวกับโรค panic หมดเงินเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นแสนเอกชนก็แล้วรัฐบาลก็แล้วนู่นนี่ก็นั่นก็แล้ว
อืม อืม
เขาก็ไม่หายไม่ดีขึ้น
ค่ะแล้วแล้ว
เหมือนอย่างที่ผมเจอแต่ผมไม่ได้ไปเที่ยวหาเอกชนอะไรงั้นผมมาลองเป็น
ค่ะ ค่ะ
ชุดนี้เลยเป็นสมุนไพร Balance UCore เลยแล้วมันหาย
ค่ะ เต็มสิบคะแนน พี่โตให้ Balance UCore กี่คะแนนดีคะ
ผมให้เต็มสิบเลยครับ
อ๋อนะคะขอบคุณมากเลยนะคะก็นี่คือนะคะเรื่องราวดีๆนะคะของลูกค้านะคะที่มาบอกต่อกันก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นทางออกนะคะให้กับคนที่มีอาการของโรคแพนิคนะคะก็วันนี้ขอบคุณพี่โต๊ดมากเลยนะคะวันนี้น้องชิวก็เลยเอา
ครับผม
Balance UCore นะคะมามอบให้พี่โต๊ดอีกสามกระปุกเลยนะคะเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพร่างกายนะคะถึงว่าพี่โต๊ดจะหายจากอาการของโรคแพนิคแล้วแต่ก็สามารถทานเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายได้นะคะไม่ว่าจะเป็นโรคภูมิแพ้หอบหืดไทรอยด์ไมเกรนอะไรนี้ก็สามารถทานได้หมดเลยนะคะ
ครับ ครับผม ครับผม
สำหรับใครนะคะที่มีอาการของโรคแพนิคนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นทางออกให้กับคุณนะคะหรือว่าคนที่คุณรักคนรอบตัวมีอาการของโรคนี้อยู่นะคะก็หวังว่าดูคลิปของพี่โต๊ดนี้แล้วนะคะก็ไม่ต้องลังเลเลยนะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเพราะว่า Balance UCore นะคะมีอย.มีฮาลาลที่ถูกต้องค่ะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนจะมีเรื่องราวของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะอย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะและถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้นะคะชิวพี่โตนะคะแล้วก็ Balance UCore ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดี